เครื่องมือ FastProfit ใช้กับ Cryptocurrency ได้จริงหรือเปล่า แล้วผลลัพธ์จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าชาร์ตของ BTC แล้วค่ะใน Time Frame สิบห้า นาที วันนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์พอดีเลย แล้วก็มีสัญญาณเกิดขึ้น สอง สัญญาณใน Time Frame สิบห้า นาทีนะคะ ตรงนี้อ่าช่วงเช้ามีสัญญาณเกิดขึ้น สอง สัญญาณนะคะ เป็นสัญญาณ sell ซึ่งตรงตามเงื่อนไขทั้ง สอง สัญญาณเลย ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสัญญาณแรกเนี่ยเขาพาเราทำกำไรกี่จุดนะคะสำหรับ BTC นะคะ สัญญาณแรกอยู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ด จุดนะคะ สัญญาณที่สองนะคะ ตรงตามเงื่อนไขเหมือนกันลงมาอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ จุดค่ะ ซึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ในวันเสาร์อาทิตย์เนาะ volume ก็อาจจะไม่ได้มีมากอย่างที่ทุกคนรู้นะคะสำหรับคริปโตเคอเรนซีแต่มันไม่มีแค่นั้นนะทุกคน แม้ในจุดที่มันไม่มีสัญญาณเกิดขึ้น แต่เราก็สามารถเข้าออเดอร์ได้นะคะ คือตรงไหนก็คือตรงนี้เลยอ่าที่เป็นเส้นแนวรับแนวต้านต่างๆ ที่เครื่องมือให้เรามา ซึ่งดีมากๆเลย เราไม่ต้องไปเสียเวลาตีเอง แล้วพี่ๆเห็นไหม จุดนี้นะคะ ราคาเนี่ยมา test อยู่หลายรอบเหมือนกันนะอ่าซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าแนวรับแนวต้านเนี่ยยิ่งใช้เขาจะยิ่งแข็งแรง มันจะต่างจากเทคนิคของ demand และ supply ตรงนี้นะคะเราก็สามารถที่จะเข้าออเดอร์ตามได้ ถ้าเราเข้าออเดอร์เนี่ยจะได้กำไรอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ จุด เป็นไงบ้างคะ ใช้งานง่ายมากๆเลย แล้วพี่ๆเห็นไหม สัญญาณก่อนหน้านี้นะคะ win rate ก็ค่อนข้างสวยเลยนะคะ นี่สัญญาณ sell ตรงนี้นะคะ ก็คือกำไรคำโตๆไปเลย
Wow.
วันหยุดจะไม่เหงาอีกต่อไป ถ้าเรามีเครื่องมือ FastProfit ตัวนี้เลยค่ะ